นเพราะฟอร์มมันบิดไงคะบอกโอ้เนี่ยคงฟอร์มบิดถูกไหมคะแล้วพอดัดฟันหลังจากนั้นนะคะก็ปวดกรามปวดศีรษะเพราะว่าตัวดัดฟันถูกไหมคะข้างหลังบิดข้างบนบิดศูนย์ประสาทบิด
อืม อืม อ๋อใช่
ใช่ไหมคะเนี่ยแต่ตรงนี้ถ้าเรามาบอกมองคนทั้งระบบเราค่อยๆแก้ทั้งระบบใช่ไหมตั้งแต่สมองลงมาถึงข้างล่าง
อืม
อืม
นะมันต่างกัน
อืม
เนี่ยโชคดีที่คุณตาคุณยายเริ่มเข้าใจเด็กน่ารัก
ค่ะ แล้วต้องเรียนถามเพิ่มค่ะแล้วอย่างในกรณีของน้องเฟยหลินนะคะที่บอกว่าเดินขาเขย่งใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ ใช่นี่แหละค่ะสำคัญมากเลย
ค่ะ แล้วจริงๆบางทีคุณพ่อคุณแม่หรือว่า
อืม
ไม่เข้าใจ
คุณตาคุณยายไม่ได้สังเกตหลายๆ
ถูกต้อง
อืม
ท่านเลยนะคะอาจจะคิดว่าเด็กเดินเขย่งเฉยๆ
ค่ะ แกล้ง
ใช่
แต่นี้ต้อง
ไงฮะส่วนมากจะ
ใช่
อืม
บอกว่าเด็กเนี่ยตามพ่อตามแม่ตามพี่น้องตามเพื่อน
ค่ะ
อืมใช่ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วแกล้งเดินเขย่ง
อ่า
ถูกไหมคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
อืม
นะคะแล้วสังเกตให้ดีนะคะนี่เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้ชมทางบ้านนะคะอาจจะไม่เข้าใจนะคะ
อืม
คือการเดินเขย่งหลังๆเนี่ยนะคะมันสัมพันธ์กับสมองมากเลย
อ๋อ
แต่เราไม่ได้ดูตรงนั้น แล้วเด็กเนี่ยนะคะที่สมาธิสั้น นะคะเป็นโรคเนี่ยนะคะบอกเยอะมากเลยเด็กเห็นไหมคะไปดูสังเกตสิคะเด็กกลุ่มพวกนี้นะคะจะเดินขาเขย่งทั้งนั้นเลย
อืม อืม
แล้วก็ขาซึ่งคือเมื่อก่อนนี้เราดูอย่างเดียวคือโรคนะคะเราจะพัฒนาการไปเรื่อยๆไงคะแล้วแต่เขาจะเรียกกัน
อ๋อ
สมัยก่อนก็เหมือนกับว่าสมองที่เขาเรียก cerebral palsy โรค ซี พี
อืม
คือสมองไม่พัฒนาการถูกไหมคะเด็กก็มีการเดินเกร็งมือเกร็งหรือว่าสมัยก่อนมีโปลิโอใช่ไหมคะขาลีบแขนลีบนะคะพอต่อไปต่อไปเขาก็เริ่มสังเกตการว่าเด็กขาเขย่งกับทางด้านจิตมีความสัมพันธ์กันอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมคะจริงๆแล้วมันสัมพันธ์กันหมดนะคะแต่เราแยกส่วนกันไปหมด
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเดินขาเขย่งใช่ไหมคะศูนย์ประสาทมาจากสมอง
อ่า อ๋อ
ศูนย์ประสาทผ่านสมองไปที่คอ
ค่ะ
ใช่ไหมคะแกนสันหลังเนี่ยผ่านไปถึงที่ขามันก็สัมพันธ์กับที่กล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญขาเขย่งคือเด็กกระดกขาขึ้นไม่ได้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษถ้าเป็นภาษาแพทย์แล้วก็เหมือนกับ
อืม
อื
dorsiflex
ม
เห็นไหมกระดกขึ้นไม่ได้
อืม
คืออาจารย์หมายความว่าปกติ
กระดกขึ้นไม่ได้
สมมตินี่เป็นขาใช่
อ่า
ค่ะใช่ค่ะ
ไหมคะจะมีกล้ามเนื้อด้านด้านฝ่าเท้า
ถูกต้องด้านนอกกับด้านใน
กับด้านหลังเท้าซึ่งถ้ากล้ามเนื้อด้านหลังเท้าอ่อนแรงไปซึ่งเกิดจากการ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ควบคุมของสมอง
ใช่ค่ะ
ซึ่งคล้ายๆว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าทรายเบื้องต้นที่เร็ว
พัฒนาการ สำคัญมาก
ใช่ไหม
อืม
เลยค่ะ
คะอืม
แล้วตรงนี้เนี่ยนะคะขอให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะคะสังเกตให้ดีเลยเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
อืม
คือมันเป็นเรื่องที่แบบพวกเราเนี่ยมองข้ามในแพทย์ตะวันตกเนี่ยมองข้าม
ค่ะ
อ๋อฮะ
ก็จะพูดง่ายๆว่าไม่เป็นไรโตขึ้นหายเอง
ก็มีเหมือนกัน <laughs>
คำนี้ได้ยิน
ใช่ไหมคะ
ได้ฟังบ่อย
บ่อยนะคะคำนี้เป็นคำยอดฮิต
บ่อยเลยค่ะ
ใช่ฮะ
ยอดฮิตเลยค่ะ
นะคะ
อ่า
ภูมิแพ้โตขึ้นหายเองนะคะเลือดกำเดาไหลโตขึ้นหายเองนะเหมือนกับมีลูกศิษย์จนกระทั่งเรียนแพทย์นะคะเลือดกำเดาไหลอย่างแรงหมอนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อืม
รุนแรงมากขึ้นจนที่สุดนะบอกเลยบอกว่าเธอเรียนหนังสือนี้ไม่ได้มันเกี่ยวกับโครงสร้างที่เสียสมดุลยังเด็กแล้วพอนานไปนานไปเนี่ยนะคะพัฒนาการจะช้าลงช้าลงตอนนั้นพอมาแก้อีกทีตอนเข้าโรงเรียนกลายเป็นเด็กสมาธิสั้น
อ๋อ อืม
แล้วก็เด็กก็รุนแรงก้าวร้าวอู้ไปกันใหญ่เลยค่ะจริงๆจิตกับกายเนี่ยนะคะสัมพันธ์กันหมดเลย
อืม
อืม
ค่ะ
ถ้าเราแก้ดีคุณตาคุณยายสังเกตไงฮะถึงบอกเด็กรุ่นนี้แข็งแรง
ค่ะ เดี๋ยวต้องกลับมาเรียนถามคุณปาเพิ่มเติมนิด
โชคดี
อ่า
นึงนะคะ หลังจากเริ่มมารักษาแล้วนะคะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงกับตัวเองบ้างคะ
ครับ
อาการเจ็บป่วยเริ่มจากอาการเจ็บป่วยก่อนเลยละกันค่ะ
แรกๆก็มารักษาเรื่อง ขาเรื่องกายนะฮะแต่ปรากฏว่าไปหายเรื่องภูมิแพ้
ค่ะ อ๋อ คือตอนแรก ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะมา
ไม่ได้ตั้งใจว่าเรื่องภูมิแพ้
จะมารักษา
อ่า
เรื่องภูมิแพ้คิดว่า
คือสำ
คิดว่า
สำคัญที่
อ่า
น่าจะเกี่ยวข้องที่ขาใช่
ขา
เพราะที่บ้านจะเป็นหวัดติดกันไปติดกันมาทั้งหลานทั้งอะไรนี่ไปติดที่
ไหมคะอืม ค่ะ ค่ะ
ตลอดตลอดปี
โรงเรียนมานะมันก็เวียนกันมาคนหนึ่งหายคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
กินยาเป็นชุดเสร็จแล้วมันก็มีปัญหาปัญหาเรื่องลำไส้เพราะไปกินยามาก
อืม ค่ะ
เข้า จีนหลังๆนี่กินยาแทบจะว่า ผัดกันกินเลย <laughs> พอมาแล้ว
เวเวลาเวลาซื้อยา
ต้องต้องให้คุณยายเล่าสิน่ารักมากเลย
เออ เวเวลาซื้อยาทีนะคะเราเราก็นึกว่าบ้านเราอยู่ไกลแล้วก็ไม่สะดวก
ค่ะ
สั่งคุณหมอทีห้าสิบชุด
ค่ะ
สามสิบชุด
ค่ะ
แล้วก็เออคือเดี๋ยวเดี๋ยวก็หมดกล่อง
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปสั่งใหม่
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่า
อ๋อ
เอ๊ะทำไมเราต้องเป็นอย่างนี้เรื่อยๆ แต่ก็เข้าใจว่าอืมคนอื่นคงจะคล้ายๆกับเราคือเป็นหวัดเป็นอะไร แต่พอได้เข้าไปทำดุลยภาพนะคะ
อบรมค่ะใช่เข้าใจ
ไม่นานแค่แค่สืองครั้งเองนะคะ
อ ม ค่ะ
ก็ตัวเองรู้สึกเลยว่า อาทิตย์นี้เราไม่ต้องทานยา
โอ้
มีความรู้สึกแล้ว ทั้งเดือนเนี้ย เราไม่ต้องใช้ยาเลย แล้วไอ้ห้าสิบห่อครั้งสุดท้ายเนี่ยนะห้าสิบชุดเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ต้องไปสั่งอีกแล้ว
อืม
คือคือไม่ต้องห้าสิบแล้วก็ห้าสิบ
แล้วเล่าให้ผู้ท่านผู้ฟังหน่อยสิคะว่าทำอย่างไรด้วยนะสอนทางบ้านทำยังไงนะถ้า
อ่า ค่ะ
ค่ะ
โชว์ให้ดูหน่อยสิคะ
แล้วแล้วแล้วที่มีที่มีเรื่องเกิดขึ้นโดยที่กระทันหันเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
เอ่อลูกชายนั่งทำงานอยู่ด้วยกัน ปรากฏว่าเอ่อเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่า โอ๊ยไม่ไหวแล้ว สงสัยต้องทานยาละ เสร็จแล้วเราก็บอกเป็นไรล่ะ บอก
อืม
อืมเห็นน้ำมูกของลูกชายนะ
ค่ะ
ไหลลงมาใสๆเล่ยนะคะ
โอ้ใช ใช่
หยุด
ค่ะ
เออ
โอ้โฮ
คุณยาย
บอกเลยนะ
เป็นหมอเดี๋ยวนะ
เออหยุด
หยุดค่ะ
ไม่ต้องเลย ไม่ต้องไปหยิบยาเลย ก็บอกแม่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ปวดหัวสิเพราะน้ำมูกมันออกแล้ว
ค่ะใช่
บอกไม่ต้องแล้วทำยังไงครับ แล้วก็เลยทำท่าให้เขาดู
อ่าใช่
บอกแม่ดูทีวีมา เป็นอย่างนี้นะ ก็สอนเขาเลยนะคะ กดที่ตรงนี้แล้วก็ให้ลูบลงมาลึกๆ
ค่ะ
แล้วก็มาตรงนี้ แล้วอีกครั้งหนึ่งเขาบอกทำให้น้ำเอ่อน้ำมูกเราหายไปได้เลย คือก็พยายามให้ตรงนี้
ค่ะ
ทำตรงนี้
อือฮึ
ใช่
เรื่อยๆ น้ำมูกหยุด
เห็นไหมคะ
ค่ะ
หยุดทันทีให้เห็นเลย
อ่า เก่งไหมคะ
อืม
ลูกชายบอก อุ้ยเมจิก
<laughs> ไม่จริง
ถ้าไม่ใช่คุณแม่ทำให้จริงๆก็คงไม่เชื่อ
ค่ะ
คือหายทันทีเลยนะคะไม่ไม่ใช่ว่าต้องมารออีกครึ่งชั่วโมงหรือ
พูดเล่าเฉยๆค่ะใช่ใช่
ค่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้ลูกๆก็เลยเชื่อ
ค่ะ
แล้วยาเราไม่เคยไปสั่งหรือไปไปขอจากหมออีกเลย
อ่า
อื
ตอนนี้สบายมากทุกคนมีความสุข
ม
ไหนโชว์ให้ดูหน่อยสิคะ
ถ้าถ้าจะแพ้ก็แป๊บเดียว
ไหน
ค่ะ
หาย
ลองโชว์ทำที่
แป๊บเดียวหายนะคะ
ไม่ไม่ต้องใช้ยา
โชว์สิคะสองคนทำให้ดูหน่อย
เฟรนนะ
เรียก
สิคะ
เจสซี่โชว์นี้
ว่าส่งเสริมสุขภาพในเรียกว่าทั้งระบ่บเลยนะ
ใช
ค่ะ
คะค่ะแล้วของน้องสองคนนี้ล่ะคะตอนนี้
ไหนโชว์สิคะชูสูงสูงสิลูกทำให้ดูสิคะ
เออ ถ้าถ้าถามว่าตอนนี้เป็นยังไง
ค่ะ
อาการปวดขาของน้องเฟรินนี่
ค่ะ
ค่ะใช่
หายไปเลยค่ะ
อืม
ที่ที่เขาวิ่งวิ่งหรือเดินอยู่ดีๆเขาจะเขาจะนั่งลง
เดินเนี่ยฮะกระเพกกระเพกไปเรื่อยค่ะใช่
นั่งนั่งคุกเข่าลงบอก
ค่ะ
ไม่ไหวแล้วคุณ
อ๋
อืม
ยายปวด
อ่า
อ
ขามาก
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ต้องเลย
ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะโอ้
ค่ะค่ะ
<laughs> แข็ง
โห
ค่ะ
แรงอืม
เรียกว่ากลับมาร่าเริงได้เลยนะคะ
แล้ว แล้วสูงขึ้นนะคะสูงค่ะสูงเร็วขึ้นเลยค่ะแล้ว
ค่ะสูงสูงค่ะ ค่ะเขาเขาอยู่ในเกณฑ์สูงทั้งสองคน
lively มาก ค่ะ
ค่ะ
คือถามที่โรงเรียนแล้วบอกปรากฏว่าเจสซี่นี่อยู่เอ่อเขาเรียกคนที่หนึ่งที่สองของห้อง
อ
อ่า
ถ้าถ้าตามอา
ืม
โตเร็วมากเลยค่ะ
ยุแล้วก็ก็ใต้เกณฑ์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ lively มาครั้งแรกนี่หน้าแบบ <laughs> คือคือมันร่างกายอ่อนแอใช่ไหมคะแล้วก็ฮะแล้วก็พอนี่ด้วย
ค่ะ
แล้วไปดึงคุณคุณแม่เดี๋ยวจะตอนต่อไปใช่ไหมคะ
อ่าใช่
รุ่นที่สอง
ค่ะ
<laughs> นี่รุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สามใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะค่ะเรียกว่าทั้งครอบครัวเลยค่ะ
หนึ่งกับสอง
ในชูสูงสูงโชว์น้องทางทีวีหน่อยสิคะว่า
ค่ะ
ครับ
หายใจเข้า
ทำยังไง
หายใจเข้า
ลึกๆเอาคุณ
ครับ
ลึกๆทำยังไงคะ
ยายนำคุณยายนำนิดนึงนะคะ
เจสซี่
อ่าหายใจ
อ่า
เจสซี่
เข้าเจสซี่
จะที่ทำไง
นำน้องสิคะ
นำน้องหน่อยสิคะลูก
นำน้องสิครับ
อ๋ออันนี้ก็คือว่าปกติเนี่ยอยู่อ่าปกตินอกจากมารักษาแล้วก็ยังต้องกลับไปบริหารร่างกายใช่
ทำทั้งวันค่ะเออ ค่ะ
ค่ะ
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำคัญมากอ่ะหายใจเข้าล
แล้วอย่างนี้เด็กๆทำได้ด้วยเหรอ
ึก
ได้ค่ะ
คะอืม
ๆเห็นไหมคะ
ก็ก็
ค่ะ
ปอดขยายอุ้ยเก่งมากลูกเก่ง
ส่วนมากจะทำตอนเช้า
ค่ะ
มาก
ตอนเช้าคุณยายก็ตื่นมา
หายใจเข้าหายใจออก
ค่ะ
ก็ก็ก็จะออกกำลังกายก่อน
ช้าๆเออหายใจออกช้าๆ
อื ม
แหม
เก่งเห็นไหมคะ
คือเขาทำได้ค่ะแต่
ทำได้
ค่ะ
ฮะฮะ
ง่ายๆอะค่ะนะฮะ
แล้วท่าไหนอีกคะลองท่าสิที่คุณยายบอก
อ่าดักอ่าเห็นไหมคะเขียนหนังสือ
โอ้โห
ฮะ
เก่งเลยเห็นไหมคะเดี๋ยวนี้มือไม่ปวดเลยเห็นไหมคะ
ฮะฮะ ฮะ
อือหื
ฮะ
เนี่ย
ฮะ
อ
นะฮะ
มีท่าอื่นอีกไหมคะ ท่าอื่นทำไหม
ยืดที่
โอ้โห
เนี่
เท้าโอ้โห
อ๋อมียืดขา
ยค่ะ
ยืดเท้า
ด้วย
ค่ะยืด
เก่งด้วย
นะคะ
ขาค่ะ
เก่งมากเลยลูก
อ๋อเรียกว่าคุณยายตอนแรกช่วงเช้าๆก็จะมาทำนำให้น้องๆทำตามอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
ค่ะค่ะก่อนที่จะไปทานข้าวแล้วก็
อ๋อ
ค่ะ ก็จะมีคือคือหลานทั้งสองคนชอบทำตามคุณยายอยู่แล้วแล้วแล้วมีอันหนึ่งคือเป็นเทคนิคสำหรับให้เด็กๆที่เขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อบอกเลยค่ะบอกเลยค่ะ
อาจจะเบื่อนะคะ คือการใช้น้ำเสียงเหมือนหลักการเล่านิทาน
อืม อ๋อ อืม
อืม
บอกว่าทำท่าอย่างนี้นะลูก อ้าว
อืม
จิกมือลงหนึ่ง สองสามเสร็จแล้วก็หุบมือหุบนิ้วหุบหุบเสร็จแล้ว จึ๊ก
อ๋อ
ตึงบอกพ่อบอกว่าจึ๊กตึงไปหมดเลยเหลือนตึงไปหมดเลยเขาก็ตึง
<laughs> เออเขาก็รู้สึกเลยค่ะ
แล้วหายบอกหายใจเข้านะแล้วหนูอย่านับนะนับในใจนับในใจพร้อมคุณยายเลยคุณยายก็จะนับดังๆให้หนูก่อนเสร็จแล้วเขาพอเขาก็จะนับในใจแล้วก็ค่อยปล่อยออกมาเ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ราจะทำเสียงเหมือนเหมือนเล่านิทาน
เห็นไหมฮะ
ค่
อืม
เด็กก็จะตามไปเรื่อยๆเขา
ะ
เนี่ยนะคือความอบอุ่นในครอบครัว
จะไม่เบื่อ
ค่ะ
เห็นไหมฮะแล้วก็เนี่ย
โหยนี่เป็นเกร็ดที่ที่ที่
ใช่ดีมากเลย
ดูง่ายๆแต่ว่าจริงๆช่วยได้เยอะเลยนะคะอันนี้ท่าน
ช่วยได้มากเลย
เนี่ยเนี่ยเขาหมุน
ผู้ชมคงจะได้
เห็นไหมฮะดูหมุนเห็นไหม
มือแล้วหมุน
อ่า
หมุนมือ แล้ว
ทำได้ตลอดเลยเห็นไหมคะสุดยอดเลยลูกแล้วเนี่ยนะคะดูซิคุณขาดคุณตานะคะเกษียณแล้วดูสมั่งสิคะจดนะวันนั้นสอนหนังสือโอ้โหบอกขอดูหน่อยได้ไหมคะนี่จดเอาจดเอาจดเอา
ค่ะ
จน
ดูนะจดหูเก่งมากเลยนะคะ
อ๋อวันนั้นที่มีการอบรมใช่ไหมคะแล้ว
ใช่มีการอบรมเนี่ยค่ะสามสิบชั่วโมงไงคะค่ะใช่
ได้ยินว่าอาจารย์บอกว่า
มี
คุณตาเนี่ยจดได้อย่างละเอียดแล้วก็จดด้วยความเข้าใจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ เข้าใจ ค่ะดีใจมากเลยเนี่ยนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
เขาก็ตั้งใจว่าจะเอาไว้สอนคนในครอบครัวนะคะ
เก็บเอาไว้เลยถูกต้องเลยค่ะเนี่ยดีมากเลยนะคะ
อ่า
ค่ะ
ขอให้ผู้ชมทั้งหลายเนี่ยนะคะบอกว่าเราไม่มีการที่เกินอายุเท่าไหร่นะคะไม่มีเลยนะคะ
ค่ะ
สดสุดยอดจริง
เรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะ
ๆที่ดีมากๆเลยค่ะ
อ่า
ก็เดี๋ยวยังไงเผอิญเวลาเราน้อยนะคะจริงๆ
นั่นน่ะสิคะวันหลังต้องคณะต้องเชิญเชิญใหม่
จริงๆคุณตาคุณยายคงจะมีเรื่องอะไรที่มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมอีกเยอะเลยนะคะยังไงรบกวนคุณตากับคุณยายฝากอะไรสั้นๆให้ท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะคะ
มีเรื่องเล่าใช่ อ่า อืม
อ๋อ ก็มีว่าในเมื่อ อาจารย์หมอรัตดาวันเนี่ยท่านตั้งใจสอนแล้วก็รีบมาเรียนซะ
<laughs> ก่อนที่จะเดี๋ยวจะจอดหมดหมดหมดแรง
หาหาคนมาสอนอย่างนี้ลำบากนะฮะโอกาสมีแล้วก็ควรจะ ดูแลตัวเองด้วยนะดูแลคนอื่นได้ด้วย
ค่ะ
ฮะ
ค่ะแล้วก็คุณยายล่ะคะ
เออ คือกิจวัตรประจำวันเราต้องทำตามหน้าที่ถ้างั้นเอ่อเรื่องเรื่องความสมดุลของร่างกายเนี่ยเราจะเสียไป
ค่ะ ค่ะ
แต่เราจะต้องคืนกลับมาในวันทันที
อืม
ก็คือตื่นนอนขึ้นมาเราจะต้องสร้างความสมดุลให้กลับ
ใช่ ใช่เลย ใช่
เพราะ
ค่ะ
เลย
บางคนนี่ชอบนอนข้างใดข้างหนึ่งนานๆหลายๆชั่วโมง
เอียงข้างอืม
ค่ะ
แล้วเราจะคืนกลับมาได้เนี่ยเราไม่ต้องรออีกหลายวันทำทันทีแล้วก็ทำทุกครั้งที่ว่างแล้วกิจวัตรประจำวันที่เราทำก็จะทำได้อย่างราบรื่น
ค่ะ
แล้วสมดุลของร่างกายก็จะเกิดขึ้นแล้วมีความสุขนะคะ
โอ้โหเรียกว่าเป็นคำคมที่ท่านผู้ชมได้นำไปปฏิบัติใช้ได้เลยนะคะโอเค
ดีมากเลยค่ะ ดีมากๆใช่เลย ใช่เลยค่ะใช่เลยสุดยอดเลย
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณตาคุณยายแล้วก็น้องๆด้วยนะ
<laughs> อยากฝากเลยไหมลูก
อ้าว
คะค่
<laughs> สองคนอยาก
สวัสดี
ค่ะ
ะ
ฝากอะไร
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะขอบคุณมากลูกอยากฝากเลย
สวัสดี
ท่านผู้ชมคะ เรายังมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านแล้วอาจารย์ลดาวัลย์ยังอยู่กับเราในช่วงหน้าพักสักครู่ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะอย่างที่กล่าวไปในช่วงแรกนะคะว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากครอบครัวใหญ่เลยเมื่อสักครู่เราได้พบกับ generation ที่หนึ่งกับ generation ที่สามแล้วตอนนี้เราไปพบกับ generation ที่สองกับ generation ที่สามเลยนะคะ <laughs> แล้วก็อาจารย์ลดาวัลย์ด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืมโอเค
คุณกมลรัตน์กับคุณยุวทิพย์นะคะค่ะก็เดี๋ยวขอเรียนถามคุณยุวทิพย์ก่อนละกันนะคะว่าไม่ทราบว่ามารู้จักดุลยภาพบำบัดได้ยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเกิดจากการแนะนำของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
เขาก็เหมือนกับว่าได้มารักษาแล้วรู้เขารู้สึกว่ามันเห็นผลนะคะแล้วเขา
ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่า
สะอาดค่ะน้ำสะอาด
คือถ้าเขาเขาเกิดเป็นโรคแล้วแต่ว่าเขารู้สึกว่าอย่างพวกเราเด็กๆเนี้ยค่ะก็ควรที่จะป้องกัน
ค่ะ ค่ะ
แบบป้องกันร่างกายเราไว้ก่อนเนี้ยค่ะจะดีกว่า
อืม ค่ะ อืม
พวกท่านเขาก็เลยแนะนำพามาค่ะ
อืม ค่ะ งั้นต้องขอเรียนถามเพิ่มนิดนึงว่า ถ้าตอนนั้นเรารู้สึกไหมคะว่า เอ๊ะ เราไม่ได้ป่วย แล้วทำไมเราต้องป้องกันด้วย
อืม
ตอนนั้นมีความคิดแบบนี้ไหมคะ
มีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ <laughs> แล้ว แล้วทำไมถึงต้องเรียกว่าทำไมถึงยอมฟังตามว่า เอ๊ะ เราลองไปทำก็ได้
ค่ะก็คือเหมือนกับว่าได้ยินคำอธิบายค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ
ดุลยภาพบำบัดเนี่ยค่ะมันเป็นแบบอะไรที่เราสามารถเหมือนกับ สามารถเหมือนกับรักษาร่างกายเราแล้วก็เราสามารถดูแลร่างกายเราตลอดเวลาคือทำเองที่บ้านได้ด้วยรู้สึกว่า
ค่ะ อืม
เราไม่จำเป็นต้องเหมือนแบบเหมือนกับเราสามารถทำเองดูแลต่อเนื่องอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่ง่ายๆด้วยแล้วก็
ค่ะ อืม
มันน่าจะแบบทำอะไรให้กับร่างกายเราดีขึ้นก็ถ้าดีขึ้นเราต้องทำ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลทำให้คุณยุวทิพย์นะคะ เริ่มอ่ะไปลองดูก็ได้นะคะ แล้วต้องขอเรียนถามคุณกมลรัตน์นะคะว่า รู้จักดุลยภาพได้ยังไงคะ
ก็ได้มาจากคุณแม่เลยค่ะคุณพ่อก็เพิ่งกลับมาจากอเมริกาก็
อื ม ค่ะ
ไม่รู้เรื่องอะไร
ค่ะ
<laughs> มาไกลนะคะเพิ่งมานะคะก็เลย
เพิ่งเดิน
<laughs> อยู่เมือง
ก็ไม่รู้เรื่อง
ทางกลับมาจากอเมริกานะคะค่ะ
นอกค่ะใช่จากอเมริกาค่ะใช่ใช่
ก็พอดีว่ามาถึงก็ คือคุณแม่รู้อยู่แล้วว่าเป็นคนที่เหนือง่าย
ค่ะ
ก็เลยอยากรู้ว่าเออเป็นเพราะอะไรก็เลยมาหา
อืม อืมใช่
คุณหมออะไรเงี้ยค่ะว่า
ค่ะ
มันมีเหตุมีผลค่ะใช่
ดูว่ามีเหตุ เพราะอะไรก็ลองปรึกษาดูอะไรเงี้ยค่ะก็ คุยไปว่าเออเนี่ยเราคลอดลูกที่นั่นเราก็ไม่เคยทำ
ใช่
ไม่เคยทำ
ไม่ใช่ประคบฮะใช่
ประคบหรือว่าทำอยู่ไฟอะไรของเขา
ใช่ ใช่แล้วที่นู่นก็เหนื่อยเวลาพักก็ไม่เหมือนกันถูกไหมคะหลังคลอดเนี่ยนะคะต้องทำอะไรเองหมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่เมืองไทยใช่ไหมอย่างน้อยยังมีคนช่วยทำนู่นทำนี่นะคะแล้วหลังคลอดเนี่ยนะคะก็ไม่ใช่ของสนุกอะค่ะถ้าต้องทำ
ใช่
อืม
เองที่เมืองนอก
ค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะอาจารย์ การอยู่ไฟกับดุลยภาพบำบัดเนี่ยมันต่าง
อืม
มันมันเกี่ยวข้องกับอะไรกันยังไงคะ
ใช่เลยเกี่ยวข้องเลยนะคะคือคือตรงนี้เนี่ยนะคะคือประชาชนบางครั้งเนี่ยนะคะเอ่อ
ค่ะ